แล้วถ้ายึดประเทศไทยได้ ผู้นำพรรคการเมืองนั้นก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็จะตั้ง รัฐมนตรีที่เข้ามารับผิดชอบเป็นคนในเครือข่ายอาชญากรรม เราก็จะมีเจ้าของสแกมเมอร์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วถ้ายึดประเทศไทยได้ ผู้นำพรรคการเมืองนั้นก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็จะตั้ง รัฐมนตรีที่เข้ามารับผิดชอบเป็นคนในเครือข่ายอาชญากรรม เราก็จะมีเจ้าของสแกมเมอร์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เราจะมีนายทหารหรือนายตำรวจ ที่คุ้มครองสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เราจะมีตำรวจเทามาเป็น รองนายกฝ่ายความมั่นคง เราจะมีทหารสีเทามาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองนายกรัฐมนตรี เราจะมี หัวหน้าอาชญากร ที่ประกอบอาชญากรรมทางออนไลน์นั่งอยู่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย สส ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าของ เว็บพนัน ไม่ได้ทำสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ แต่สสเหล่านั้นชนะการเลือกตั้งเพราะเอาเงินจากคอลเซ็นเตอร์จากสแกมเมอร์จากพนันออนไลน์ไปซื้อเสียงพวกสสเหล่านี้ก็กลายเป็นลูกสมุนของเหล่าหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร ใช่หรือไม่ แน่นอนครับ พรรคการเมืองที่เอาเงินมาทุ่มซื้อเสียงตอนนี้ตั้งไว้ประมาณเขตหนึ่ง80 ล้านบาท ตอนแรกว่ากัน60 ล้าน มาขยับเป็น70วันนี้ กระแสเริ่มถาโถมโจมตีว่าเป็นพรรคการเมืองสแกมเมอร์ ไอ้ลูกเจี๊ยบที่เป็นสสในพรรคก็บอกว่านาย ยิงเสียงละพันไม่พอนะ มันต้องเบิ้ลเป็น 2,000 เขตหนึ่งต้องใช้เงิน ถ้านายต้องการได้สส100 คนนายต้องไปหามาประมาณ 15,000 ล้าน ถ้านายต้องการจะได้สส200 คน นายก็ต้องใช้เงินประมาณสัก 25,000 ล้านบาท หรือ 30,000 ล้านบาท ไปหามา ท่านทั้งหลายครับ แล้วถ้าเกิดคนพวกนี้ชนะการเลือกตั้งจริงนะ ผมอธิบายอย่างนี้ พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้คิด ละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ อาจจะมองว่า หลายพรรคการเมืองก็ซื้อ และมันซื้อพรรคเดียวแล้วมันจะได้เหรอเพราะมีพรรคการเมืองอื่นๆซื้อเสียงด้วย ผมบอกท่านที่เคารพอย่างนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าพฤติกรรมการเลือกตั้ง ในประเทศไทย ตั้งแต่ มีการซื้อเสียงเกิดขึ้นครั้งแรก ในปี 2526 และพัฒนาต่อเนื่องการเลือกตั้งครั้งแรกในปี 2526 มีการซื้อเสียงกันเริ่มต้นจาก 10 บาท มีการเอาแบงค์10ไปแจก เขตเลือกตั้งบ้านผมก็มี 10 บาทบ้าง 20 บาทบ้างเริ่มปี 2526 พัฒนามาเพิ่มจำนวนขึ้น ปี 2529 2531 หนักขึ้นหนักขึ้นการซื้อเสียงหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็มันนิ่งอยู่เสียงละ100 บาท จนกระทั่ง มีการเลือกตั้งในปี 2562 จากเสียงละ100และคนที่บ้าเลือดซื้อสูงสุดก็ไม่เกิน500เพิ่มขึ้นเป็น500เป็นอย่างต่ำจาก500พัฒนาขึ้น ในการเลือกตั้งซ่อมเป็นเสียงละ 1,000 เสียงละ 1,500 และปี 2566 ก็มีการซื้อเสียงกันมากที่สุด ในจำนวน ต่อรายหัว นั่นหมายความว่าเฉลี่ยแล้วประชาชนจะได้รับเงิน ที่มีพรรคการเมืองต่างๆมาจ่ายเงินซื้อเสียงให้ไม่น้อยกว่า 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อคนในการเลือกตั้งปี 2566 แต่หมายความว่าซื้อกันหลายพรรค พฤติกรรมการเลือกตั้ง ของประชาชนคนไทย จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียงแค่ประมาณ 70% จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศ 52 ล้าน 70% ประมาณ 40 ล้าน จะไปเลือกตั้ง ใน 40 ล้านคนนี้ จะแบ่ง กลุ่มคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1ขายเสียง ขายสิทธิ์ ขายคะแนน ใครให้มากที่สุด เลือกคนนั้น กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 33-35% อีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ขายเสียงไม่ขายสิทธิ์ ถึงแม้จะมีคนเอาเงินมาจ่ายให้ ก็ไม่เลือกแต่รับเงิน บางคนก็ปฏิเสธการรับเงินไปเลยกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 33-35% ใน 70% ของคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะแบ่งออกครึ่งครึ่ง ขายตนขายตัวขายจิตวิญญาณขายเสียง ครึ่งหนึ่ง 35% อีกครึ่งหนึ่ง ไม่ขายถึงแม้จะเอาเงินมาซื้อก็ไม่ยอมขายเลือกตามอุดมการณ์ตามเจตจำนงตามอุดมคติตามเจตนารมณ์ทางการเมืองของตนเอง และมันจะเกิดอะไรขึ้นครับในการเลือกตั้งเมื่อ แก๊งอาชญากรรม ออนไลน์ครบวงจรข้ามชาติจีนเทาร่วมกับนักการเมืองไทยเทา ไปทำพรรคการเมือง เขาก็จะทุ่มเท ซื้อเสียง ซื้อคะแนนจากพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีพฤติกรรมขายคะแนนเสียงขายสิทธิ ของตนเองให้กับนักการเมือง ใน 35% นี้ ใน 35% นี้ พรรคกอแจก100พรรคขอเอาเงินมาซื้อ200พรรคคอควายมีเงินมากหน่อยให้500พรรคงองู1,000เกทับไปเลยแต่พรรคสแกมเมอร์ พรรคสแกมเมอร์มาหมัดตรงหมัดหนัก เสียงละ 2,000 เลย คำถามก็คือประชาชนคนไทยที่ขายเสียงขายคะแนน รับเงิน รับจากพรรคก100รับจากพรรคขอ200รับจาก พรรคคอควาย500รับจากพรรคงองู 1,000 แต่พอพรรคสแกมเมอร์ เอามาให้เสียงละ 2,000 เอามาให้เสียงละ 2,000 คนไทยที่ขายจิตวิญญาณเหล่านี้ มีคำตอบอยู่แล้วว่าจะเลือกสสจากพรรคไหน ก็เลือกจากพรรคสแกมเมอร์ไงครับ ดังนั้นคะแนนเสียงที่ขายซื้อกันขายกันแบบ ขายเสียงทำลายชาติเนี่ย มันก็จะเทคะแนน 35% 30 ถึง 35% ไปยังพรรคสแกมเมอร์ พรรคเดียว เพราะเสียงมีวันขายไง นี่คือการทำลายชาติเพราะ แก๊งอาชญากรรมออนไลน์พวกจีนเทาที่ร่วมมือกับไทยเทา รู้นิสัยของประชาชนคนเหล่านี้ดี ว่าเขาไม่สนใจ ว่านักการเมืองจะไปปล้นชาติ นักการเมืองจะไป ทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองจะไปเอาประเทศไปเป็นประเทศอบายมุขเขาไม่สนสนอย่างเดียวว่าพรรคไหนให้เงินมากที่สุด ผู้สมัครคนไหน เอาเงินมาซื้อเสียงมากที่สุด เลือกมันคนนั้น ดังนั้นโอกาสที่พรรคสแกมเมอร์ จะชนะการเลือกตั้ง ในระดับสสเขตจึงมีอยู่ มาก มีโอกาสมาก เพราะล่าสุดหลังจากที่มีการเปิดเผย ว่าสสคนไหนเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์และก็จะเปิดเผยเพิ่มขึ้นอีกดังนั้น การที่จะเอาชนะกระแสได้จะต้องเพิ่มกระสุน จากกระสุนปืนใหญ่ธรรมดาเป็นกระสุนระดับบิ๊กเบิ้ม ปืนใหญ่ที่สุด คำถามก็คือเคยมีคนเคยซื้อเสียง เสียงละ 3,000 เสียงละ 2,000 ไหมมีครับเขาจับได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไง แก๊ง888น่ะซื้อเสียง 2,000 บาทต่อเสียง 3,000 บาทต่อเสียง แต่นั่นมันพื้นที่แคบ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัด มันก็ซื้ออยู่ประมาณสัก10,000 คะแนน จ่าย 3,000 ก็30 ล้าน ดังนั้นไอ้สูตรที่เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ ไม่ปรากฏถิ่นที่อยู่ไม่ปรากฏว่า เป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่พอมาสมัครเอาเงินมาแจก 3,000 ได้เป็นสมาชิกสภาจังหวัด เอาเงินมาแจก 3,000 ชนะเลือกตั้ง กลายเป็นนายกเทศมนตรี มันมีข้อพิสูจน์อยู่แล้ว มันจึงทำให้ พรรคการเมืองสแกมเมอร์เนี่ย มีความมั่นอกมั่นใจมากว่าเงิน สามารถบันดาลได้ทุกอย่าง บันดาลอำนาจ บันดาลเกียรติยศ เมื่อได้เกียรติยศได้อำนาจแล้วจะทำอะไรก็ได้ นี่ไงครับ คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น กับประเทศไทย ในการเลือกตั้ง ปี 2569 ถ้าตามที่ รัฐบาลได้ประกาศว่าจะยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม การเลือกตั้งก็จะมีขึ้นในวันที่ 29 มีนาคม มันก็จะเกิด การซื้อเสียงครั้ง มโหฬารที่สุดใหญ่โตที่สุด จะเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกโสมมที่สุด มากกว่าการเลือกตั้งครั้งใดๆ ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย